สวัสดีครับ มื้อนี้ครับวันที่ 2 มกราคม 2568 ครับ ขึ้นปีใหม่นะครับเนาะ เริ่มต้นปีใหม่ปี 68 ครับ ก็ปี 68 นี่ก็หวังว่าพ่อพี่น้องชาวเกษตรกรได้เฮาครับ ก็คือสิประสบผลสำเร็จในการประกอบอาชีพเกษตรนะครับเนาะ การปลูกสินค้า ผลิตสินค้าเกษตรอย่างต่างๆ ก็คือสิได้ราคาครับ มื้อนี้ช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับ มาเบิ่งการฉีดปุ๋ยทางใบของสวนหมากฟักหอมครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ ทางเราได้ใช้ drone ทางการเกษตรครับ ในการพ่นฮอร์โมนปุ๋ยทางใบครับ เพื่อบำรุงลำต้นครับ เพราะว่าหมากฟักแปลงนี้เป็นหมากฟักบ่ได้ไถดินครับ เป็นแปลงที่บ่ได้ไถดิน ใช้ดินเดิม ใช้พื้นที่เดิมครับ ตั้งแต่ตอนปลูกหมากพริกตั้งแต่ปีกายนี้ครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาปีกายนี้ครับ ต้นปี 67 ครับ ปลูกแล้วทีนี้มันบ่ค่อยงามพี่น้อง มันบ่มีฝุ่นรองพื้น บ่มีปุ๋ยรองพื้นครับ ก็เลยได้มีการบำรุงทางใบนำครับ หนักแหน่จักหน่อยครับ โดยการใช้ drone ทางการเกษตรนะครับเนาะ ซึ่งหมากฟักแปลงนี้ครับ พื้นที่ 18 ไร่ครับ ใบมันยังเหลืองอยู่พี่น้อง ใบเหลืองยังบ่ค่อยคุมกันเลย บางหม่องก็คุมกันแล้วครับใบ แต่บางหม่องก็ยังบ่คุมกันครับ เบิ่งยอดมันครับ ยอดก็งามอยู่ครับ แต่ก็บ่สมบูรณ์ครับ ต้นบ่สมบูรณ์ หมากนี่ก็บ่ติดเด้ครับพี่น้อง เห็นแบบนี้บ่ติดได้นี่ แบบนี้ครับ ถ้ามันติด หน่วยมันสิบ่ชี้ขึ้นมาแบบนี้ครับ มันสิต่ำลงครับ อันนี้บ่ติดครับ อันนี้ก็บ่ติด อาจสิบ่ติดคือกันครับ มันบ่สมบูรณ์ครับ ก็บ่ถืกหลักปานใด แต่ในเมื่อเฮามีผ้ายางแล้ว มีสายน้ำหยดแล้ว ก็บ่อยากลงทุนใหม่ครับพี่น้อง ความมักง่าย เลยใช้พื้นที่เดิม แปลงเดิมครับ ปลูกต่อเนื่องไปเลยครับ ซึ่ง 18 ไร่แปลงนี้ครับ จักสิได้หลายปานใดครับ ย้านได้ผลผลิตบ่หลายดอกครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้าๆ ครับ 7-8 นาฬิกาครับพี่น้อง ช่วงนี้พี่น้องปลูกหยังแน่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับเด้อ แสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าผู้ใดปลูกหยังแน่ครับ ราคาเป็นจั่งใดครับ สำหรับหมากฟักหอมครับ ตั้งแต่ปีกายนี่แหละครับ ราคานิ่งครับพี่น้อง แต่มันเป็นอาชีพของเฮาเนาะครับเนาะ และก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดสินค้าเกษตร พืชเกษตรตัวนี้ตัวเดียวครับ เฮาก็เฮ็ดพืชหลายๆ อย่าง หลายๆ อย่างหลายๆ ชนิดครับ แต่ช่วงนี้ของผมที่ออกอยู่ปัจจุบันก็คือเป็นมะเขือเทศ ท้อกับสีดาครับ ก็ยังได้มื้อละบ่หลายปานใดครับ แต่รอบละตันกว่า 2 ตันครับ ได้แค่นั้นครับช่วงนี้ แต่สำหรับหมากฟักหอมครับ ราคาก็เงียบ มะเขือเทศก็ราคาก็บ่แพงเท่าที่ควรครับ บ่คือปีกายนี้ หรือว่ามะเขือเทศท้อครับ ลูกท้อครับ ลูกใหญ่ๆ ราคาก็บ่ได้ครับพี่น้องปีนี้ ถ้ามันต่ำแฮงอีหลีก็ไปบ่ได้ ก็ต้องได้เข้าโรงงานอย่างเดียวครับ เข้าโรงงาน บริเวณนี้งามคักครับพี่น้อง แต่หมากยังบ่หลายเลยครับ ก็มีข้อเสียหลายอย่างอยู่ครับ เป็นการทดสอบ เป็นการทดลองนะครับเนาะ เป็นการบ่ได้ไถดิน มันก็เนี่ยมีความเสี่ยงอยู่ครับ เกิดมันบ่งาม บ่มีลูกมาก็เสี่ยงเนาะครับเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็มีการเติมปุ๋ยครับ เติมปุ๋ย เติมฮอร์โมนครับ ให้ทางใบครับพี่น้อง ราคาพริกก็บ่ดีเด้พี่น้องปีนี้ ราคาพริก ญาติพี่น้องแถวบ้านปลูกก็ราคาต่ำแฮงครับพี่น้อง ช่วงหนึ่งก็ 10 กว่าบาท 20 บาทครับ หมากพริกแดงครับ แต่ช่วงปีใหม่รู้สึกว่าขยับขึ้นมานิดนึงครับพี่น้อง ก็ถือว่าราคาต่ำกว่าทุกๆ ปีที่เคยเฮ็ดเคยทำมาเนาะครับเนาะ แต่ของผมสำหรับพริกครับ ช่วงนี้ยังบ่มีออกครับ จักหน่อยครับ จักหน่อยสิปลูก สิปลูกช่วงฮ้อนๆ ผมสิปลูกครับ มักปลูกช่วงฮ้อน ช่วงฮ้อนราคามันสิดีอยู่ครับ แต่เฮ็ดยากพี่น้อง หลังจากผสมฮอร์โมนใส่แล้วก็ปุ๋ยทางใบใส่แล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ครับ เตรียมตัวบินขึ้นครับ แต่ใช้ drone ครับพี่น้อง เฮ็ดเกษตรเฮาบ่พัฒนาตัวเฮาเรื่อยๆ ก็ลำบากครับพี่น้อง ซึ่งการเฮ็ดเกษตรอย่างผมครับ เฮ็ดหลายต้องได้ใช้ครับ drone ครับ เฮ็ดปีหนึ่งปีหนึ่งรวมกันแล้วครับ เป็น 100 กว่าไร่ครับ ทั้งมะเขือเปราะ ทั้งเทศ ทั้งมะเขือเทศ ทั้งมะเขือเทศท้อ ทั้งพริก ทั้งหมากฟักครับ หมากฟักเฮ็ดหลายแปลงพี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้นไปแล้วครับ ซึ่ง drone ของเฮาครับ บรรจุฮอร์โมนครับ บรรจุได้ 30 ลิตรครับพี่น้อง มันไวครับ มันไวกว่าใช้คนพ่น แต่ก็ประหยัดดีครับพี่น้อง หมากฟักหอมครับพี่น้อง สะออนแต่ยอดมันกับกลิ่นมันพี่น้อง กลิ่นหอมหอม แต่หมากยังบ่ค่อยติดเลย หมากบ่ค่อยติด หน่วยบ่มีครับ ดอกตัวผู้ก็หลายอยู่ครับพี่น้อง แต่หมากยังบ่หลายปานใด บ่หลายเท่าที่ควรนะครับเนาะ ครับ เบิ่งดอกตัวผู้ครับ ครับ กำลังเริ่มติดครับ หน่วยก็ดีครับพี่น้อง ครับ มันบ่หลายครับ บ่เคย ปีก่อนๆ ปีก่อนๆ โอ้ มันบ่น้อยๆ ครับ พี่น้องเอ้ย ปีนี้ราคาบ่ดี หมากก็บ่ติด ก็แย่อยู่ นี่แหละครับ อาชีพเกษตรครับ ถ้าราคาบ่ดี หมากบ่ดกก็บ่ได้เงินครับพี่น้อง ถ้าราคาบ่ดีปานใดครับ ตลาดพอไปได้ แต่หน่วยมันก็ดก อันนี้ก็พอได้ครับ หลังจากปลูกหมากฟักแปลงนี้แล้วก็อาจจะเป็นหมากพริกครับ หมากพริกหน้าฝนนะครับเนาะ ปลูกพริกหน้าฝนครับ แต่ต้องได้ใช้รถแมคโครครับ มาขุดร่องข้างๆ ก่อนครับ เพื่อระบายน้ำลงในร่องข้างๆ จั่งสิสามารถปลูกได้ ระบายน้ำได้กับแปลงนี้ครับ ซึ่งปีที่แล้วครับ เป็นปลูกหน้าแล้งก็บ่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับเนาะ เรื่องน้ำท่วม เรื่องน้ำขัง แต่สำหรับปีนี้ครับ ถ้าสิลากยาวเข้าหน้าฝนก็ต้องเฮ็ดร่องระบายน้ำไว้ก่อน เตรียมร่องไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งว่าการหาเงินจากการเกษตรของผมครับ สิเป็นจั่งใดครับ เฮ็ดตลอดครับพี่น้อง บ่ได้หยุด แม้กระทั่งเฮ็ดสวนฝัก อันนี้สวนยางก็เฮ็ดครับ บ่ได้เฮ็ดอย่างเดียว คืออย่างที่ผมได้เว้าให้หลายๆ คลิปเนาะครับเนาะ ว่าผมเฮ็ดเกษตรเฮ็ดหลายๆ อย่างครับ สวนยางก็เฮ็ดครับ ยางพาราก็เฮ็ดครับ